โบว์เมลดาเจอแฟนคลับอาเล็กคอมเมนต์แบบนี้กลางไอจี ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์กันมาสักระยะแล้ว ระหว่างนางเอกสาวโบว์เมลดากับอาเล็กธีรเดช ยิ่งโบไปออกรายการในช่อง YouTube ของอาเล็กบอกเลยครับว่าเคมีเข้ากันดี จนยิ่งทำให้แฟนคลับเห็นแล้วกรี๊ดหนักกว่าเดิมเชียร์กันมากขึ้น ล่าสุดสาวโบโพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพเดี่ยว น่ารักสดใสมาก ทำแฟนคลับหลงใหลเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักจำนวนมาก แต่สะดุดตาไปที่คอมเมนต์หนึ่ง เป็นแฟนคลับของหนุ่มอาเล็กเข้ามาคอมเมนต์ว่า อนุญาตให้เป็นแฟนกับอาเล็กได้ เชียร์กันกลางไอจีขนาดนี้เขินแทนเลย ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ